ครับวันนี้เราก็มา เยี่ยมชมหาดทรายทองนะครับหาดทรายทองครับ หาดทรายทองอยู่ที่อำเภอ ตอนนี้เราอยู่อำเภออะไรเอ่ย
คอนบุรี
อำเภอคอนบุรีจังหวัด นครราชสีมานะครับ ครั้งแรกที่เรามาเยี่ยม
ครั้งแรก
วันนี้วันที่เก้า
อ๋อนั่นป้ายป้ายป้ายอยู่ตรง
มกราคมหกห้านะครับ หาดทรายทองอันนี้อยู่มีเขาแล้วก็มีน้ำนะ
อ่า
มันมาจากเขื่อนมูลบนอันนี้ครับเขื่อนเขื่อนมูลบน
อืม
อันนี้เขื่อนมูลบนนะครับอันนี้เป็น ด้านหลังนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นคืออะไรโรงน้ำตาลป่ะ อืม
ก็อาจจะเป็นโรงน้ำตาลถัดไป
อืมอันนั้นคือโรงน้ำตาล
อันนี้เขื่อนมูลบนนะอันนี้ก็มีที่ เล็กน้อยมาเล่นเผื่อใครพาลูกพาหลานมาเล่นเรียกหาดจอมทองนะครับ ก็
น้องทะเลทั้งที่คุณครู
ครับ
คุณครูถ่ายป้ายไหม
ก็ก็สวยงามครับ ใครไม่มีที่เที่ยวก็พามาแต่แต่น้ำยังเอ่ออยู่เนาะแต่ก่อนเพราะว่าน้ำมันลดลงใช่ไหม ลดลงเลย
ตามจริงน้ำมันต้องลงไปถึงนู่น
น้ำลงนู่นเห็นเห็นป้ายมันลดลงตอนนี้น้ำมันยังเอ่อช่วงน้ำท่วมมามันยัง มันยังเอ่อท่วมอยู่ครับ ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งของโคราชนะครับ หาดจอมทอง ตอนนี้อาจจะ น้ำมันมากขึ้น ถ้าลดลงมันต้องจะสวยครับ
อืมมันมีไปตลอดนะ
อันนี้โอ้ที่
เออ
เที่ยวชม
พุทราร่วง
เนาะ โอเคครับ
มีลูกด้วยดู เฮ้ย คุณโบ
ไหนเออ ที่สวยจังเลย
มีลูกพุทราด้วย อันนี้มันเป็นแพเขาหรือ
ครับ อันนี้แพงครับ
แพเขาหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้เขาไม่จัดปีใหม่มั้ง
แพเขาจัดหรือเปล่า
เนาะอ่ะยืนหันหน้ามาหน่อยครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวยมากครับ อ่ะถ่ายรูปหน่อยครับมาครับ
มาถ่ายรูป มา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  แล้วโอเค
อย่าหักนะฮะขอร้องอย่าหักนะครับ เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองแต่หนึ่ง
เอาแมสแมสไม่เห็นหน้ามันใช่ไหมแมสหน้าตา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองไม่สวยมากครับ โอ้โหเดี๋ยวหนึ่งสอง ก็บรรยากาศครับหาดจอมทอง ครับก็ ก็ก็ก็ ก็เป็นบรรยากาศซึ่งเอ่อ เป็นน้ำที่ยัง ยังเอ่อเต็มอยู่นะครับวันนี้วันที่เก้ามกราคมหกห้านะครับแต่ก่อนมันคงจะต่ำนะคงจะ เป็นหาดลงไปครับแต่ตอนนี้ น้ำมันยังเต็มอยู่นะครับ หลังจากที่ น้ำมันมาช่วงเดือนสิงหากันยาน้ำยังเอ่อ พาลูกพาหลานมาเที่ยวนั่งได้ครับมีที่นั่ง ครอบครัวพาลูกเด็กเล็กแดงมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็เล่นน้ำนะครับอันนี้ก็มีแต่นี่ยังอาจจะเป็นเรียกอะไรยังลึกเนาะก็จะมีกั้นว่านั่งได้ไม่ได้นั่งขนาดตรงไหนนะครับ อันนี้ก็มากับพี่น้องเพื่อนฝูงเราเป็นไงบ้างรสเป็นไงรสชาติ เป็นไงบ้างรสชาติชีวิตเป็นไงมีอะไรขายบ้างแล้วมากิน
ผลไม้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมามาดูครับมันมีผลไม้ขายไหมมามาถ่ายเลยครับเอ่อฝรั่งขายไง
ยี่สิบบาททุกอย่างเลยค่ะ
อ่าเอาฝรั่งเอาไม่เปรี้ยวไหมเนี่ย
เปรี้ยวค่ะ
อ่าเอาลูกนึงครับ แล้วก็อะไรนะมามาไอไอสับปะรดลูกหนึ่งครับ
ค่ะ
เก็บไว้นี่ก็มาให้กำให้กำลังใจแม่ค้า
เปรี้ยวค่ะ
ขายทุกวันไหม
ขายแต่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขายวันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาคนไม่ค่อยมีนะ
มีอยู่ค่ะมีน้อยแต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
มีน้อย คนเยอะเนาะ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเยอะไหม
วันนี้ยังค่ะยังไม่เยอะเลยค่ะ
อ๋อแต่ก่อนที่น้ำมันต่ำไปไหมอันนี้มันมันเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะเยอะเพราะปีที่แล้วน้ำเยอะฝนตกดีนะ
แต่ปกติมันจะเป็นในทางลาดลงไปเด็กเล่นเป็นทรายใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ก่อนเป็นทรายเล่นตรงนั้นข้างล่างอะค่ะ
อ๋อไม่ไกลอันนี้เป็นทรายแม่ค้าบอกครับ
ข้างล่างนี่เป็นทราย
ถือว่า
แต่ว่าน้ำเยอะอยู่อ่ะปีนี้
ครับโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hello guy
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
อ่าสวัสดีปีใหม่ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อ foreigner เอ่อ Hello guy อ่าคงอ่า
Peter.
Peter อ่า
Peter from uh, German, German,
German Deutschland
Deutschland.
Deutsch โอเคอ่า Guten Tag
Ja,
Tag โอเคครับ How about this place? No, no, uh, it's only lake. No, that's not the sea. Oh, are you okay?
yes.
Yeah. You have uh, girlfriend?
My wife.
Oh, why? Sorry.
My wife, my wife, my baby.
<laughs> Baby too. Okay. Yeah, very nice. Okay. Mm, okay. Relax today.
Yeah.
Today is uh, uh January ninth of uh two thousand twenty-two. Okay ครับ See you guys. Bye.
Bye bye.
Thank you. ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มา
ได้แล้วค่ะ
โอเคครับอุดหนุนให้ให้ขายดิบขายดีร่ำรวยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้จักบาทเนี่ย
สี่สิบบาทค่ะ
เรามาดูเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้มันขนาดไหนยังไงครับ เพราะว่าใครมีโอกาสก็พาลูกเด็กเล็กแดงมาเที่ยวนะครับนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับนะครับ ขอบคุณครับ Thank you so much ครับ
เอามะม่วงไหนคะ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ